เรามารู้จัก เมาส์ <coughs> บลูทูธนะครับ ยี่ห้อ Logitech Pebble นะครับ ตัวนี้ก็ ใช้ control กับโน้ตบุ๊ก หรือโทรศัพท์ได้เลยนะครับ อันดับแรกเลยให้เข้าที่บลูทูธ ให้ตัวเมาส์เชื่อมต่อกับโทรศัพท์นะครับ ก็ เชื่อมต่อนะครับ เข้าไปที่ตั้งค่า เข้าไปที่บลูทูธ นะครับบลูทูธเชื่อมต่อนะครับ แล้วเปิดบลูทูธนะครับ แล้วก็จับ สัญญาณนะครับ ตัวนี้นะครับ Pebble Mouse เสร็จปุ๊บ เราพอจับสัญญาณได้ปุ๊บมันก็จะขึ้นตัวสัญลักษณ์ <coughs> ตัวนี้นะครับ พอเสร็จแล้วปุ๊บให้เราลองออกนะครับ ให้เราลองเขยื้อนเมาส์ดูนะครับ เห็นไหมครับ สมมติเราจะคลิก เข้าที่ อันนี้ครับ เข้าที่ Facebook เห็นไหม เลื่อนครับ เห็นไหมครับ โดยที่ไม่ต้องใช้นิ้วแตะที่หน้าจอนะครับ ใช้เลื่อนได้เลย สมมติเราจะคลิกภาพนะครับ ก็คลิกเหมือนเราใช้เมาส์ปกตินะครับ เห็นไหม ถ้าเกิดเราจะออกจากภาพนะครับคลิกขวา นะครับ ถ้าเกิดเราจะออกจากฝั่ง Facebook ก็คลิกขวาทีหนึ่ง เนี่ย เห็นไหมเนี่ยคลิกขวานะครับ มันจะออก Facebook นะครับ ถ้าเราจะเข้าก็เหมือนเดิมนะครับ คลิกเข้าไปที่ Facebook แล้วก็เลื่อนดูนะครับ เลื่อน <coughs> นะครับ เห็นไหมครับ สะดวกครับ นะครับ ดูคอมเมนต์ได้ปกติ โดยไม่ต้องใช้มือแตะที่หน้าจอนะครับ ถ้าเกิดเราจะพิมพ์นะครับ ให้เราแตะไปที่ตัวแป้นให้มันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราก็พิมพ์นะครับ นี่นะครับ เนี่ยนะฮะ <coughs> พิมพ์ได้เลยนะครับ โดยว่าไม่ต้องแตะหน้าจอนะครับ นี่ครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดเราออกคลิกขวานะครับ คลิกขวาสองครั้งแล้วก็ นะครับ เลื่อนได้เลยนะครับ ดูครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มีเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ